สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็กลับมาพบกันกับการใช้งาน EndNote เบื้องต้นนะคะ เมื่อเรานำเข้าข้อมูลนะคะ ผ่านฐานข้อมูลออนไลน์หรือว่าวิธีที่เรียกว่า Direct Export แล้วนะคะ ถ้าเกิดในกรณีที่ เรามีทรัพยากรนะคะ แต่ว่าเมื่อเราไปสืบค้นแล้วนะคะ เราไม่เจอในฐานข้อมูลออนไลน์นะคะ หรือว่าไม่เจอในหอสมุดนะคะ แต่ว่าเราต้องการใช้เป็นในส่วนของเอกสารอ้างอิงของเรานะคะ เราจะมีวิธีที่เรียกว่าการนำเข้าข้อมูลด้วยตนเองนะคะ หรือว่านำเข้าแบบแมนนวลนั่นเองนะคะ โดยที่เราสามารถนำเข้าได้นะคะ โดยที่ เข้ามาใน EndNote นะคะ จากนั้นก็ไปที่ เครื่องหมายสี่เหลี่ยมนะคะ แล้วก็มีบวกตรงมุมขวามือนะคะ หรือว่าจะเป็น กดบนแป้นคีย์บอร์ดนะคะ เป็น Command N นะคะ ก็จะได้ในรูปแบบเดียวกันนะคะ ทีนี้ก็จะมีในส่วนของ ช่องเปล่าๆให้เรานะคะ เราก็ทำการกรอกข้อมูลนะคะ แต่ก่อนที่จะกรอกข้อมูลก็คือเราต้องเลือกประเภทก่อนนะคะ ว่าสิ่งที่เราต้องการใส่เข้าไปเป็นประเภทอะไรนะคะ ไม่ว่าจะเป็น ในส่วนของ book หรือว่าหนังสือนะคะ เป็น conference paper หรือว่า conference proceeding นะคะ เป็น journal article นะคะ หรือว่าบทความนะคะ เป็น thesis นะคะ หรือว่าวิทยานิพนธ์นะคะ หรือว่าเป็นเว็บไซต์นะคะ สิ่งนี้คือเราต้องเลือกก่อนนะคะว่าเราต้องการจะใส่ข้อมูลแบบไหนลงไปนะคะ ทีนี้สมมุติว่า เอ่อเราใส่ข้อมูลที่เป็น journal article นะคะ หรือว่าบทความลงไป ทีนี้มันจะมีข้อมูลที่สำคัญตรงส่วนไหนได้บ้างนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะไปดูในรูปแบบนะคะที่ ทางมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะคะ ทางหอสมุดเนี่ยได้ ประชาสัมพันธ์นะคะ ในส่วนของ การอ้างอิงนะคะ ก็สามารถเลื่อนลงมาดูได้จากหน้าเว็บไซต์หลักของเรานะคะ ก็คือจะเป็นในส่วนของ Research Support นะคะ ตรงนี้นะคะ พอคลิกเข้าไปแล้วก็จะมีในส่วนของ Research Guide นะคะ แล้วก็เป็น Thesis Manual นะคะ ตรงนี้ก็จะมีข้อมูลนะคะ ในการกรอกข้อมูลในรูปแบบต่างๆนะคะ สมมุติเราใช้ในรูปแบบ เอ พี เอ นะคะ เราก็เข้าไปดูนะคะ ว่าในรูปแบบ เอ พี เอ เนี่ยจะมีการกรอกข้อมูลในลักษณะแบบใดนะคะ สมมุติ เราจะดูข้อมูลนะคะที่เป็น ข้อมูลเกี่ยวกับ วารสารนะคะ หรือว่าบทความในวารสาร นะคะ เราก็หานะคะ อันนี้นะคะ ประเภทของข้อมูลในการอ้างอิงนะคะ วารสารก็จะอยู่ที่หน้า สามสิบสอง นะคะ ก็แล้วก็เลื่อนไปที่หน้า สามสิบสอง ทีนี้เขาก็จะมีนะคะว่าเราจะกรอกข้อมูลแบบใดได้บ้างนะคะ ทีนี้ก็จะเป็นรูปแบบตามนี้นะคะ วิธีการก็คือเราก็จะกรอกข้อมูลลงไปนะคะ ทีนี้อันนี้เราก็ดูลองดูตามอันนี้นะคะ วิธีการก็คือสมมติเราจะกรอกข้อมูลลงไปแล้วนะคะ ในส่วนของ วิธีการกรอกข้อมูลนะคะ โดยปกติแล้วเนี่ยเราจะดูที่ภาษาของ ทรัพยากรเป็นหลักนะคะ ว่าเป็นภาษาอะไรนะคะ ถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็จะใส่ได้สองรูปแบบนะคะ ก็คือจะเป็นชื่อวรรคนามสกุลก็ได้นะคะ หรือว่าจะเป็นนามสกุลคอมมาวรรคชื่อก็ได้นะคะ สมมุติเป็น เป็นชื่อวรรคนามสกุลนะคะ แต่ในกรณีที่เราอยากเป็น นามสกุล คอมมาวรรคชื่อก็ได้นะคะ แบบนี้นะคะ ผลลัพธ์ทั้งสองจะออกมาในรูปแบบเดียวกันนะคะ เราก็ใส่ปีนะคะ สมมติปี สองศูนย์สองหนึ่ง นะคะ title ก็คือเดี๋ยวเราลองรายการนี้นะคะ แล้วเราก็ใส่ลงไป อีกอย่างหนึ่งก็คือถ้าในกรณีที่ มีผู้แต่งหลายๆคนนะคะ ก็ให้เราใส่คนแรกแล้วก็ enter ลงมานะคะ แล้วก็ใส่คนถัดไปนะคะ แล้วก็คนรองสุดท้ายไม่ต้องใส่ and หรือว่าและนะคะ เดี๋ยวระบบจะใส่ให้เอง ทีนี้เราก็ได้ชื่อบทความแล้วนะคะ แล้วก็ชื่อวารสาร ชื่อวารสารก็คือ journal นะคะ เสร็จแล้วก็ volume นะคะ volume ก็คือ ปีที่นะคะ ปีที่พิมพ์ของวารสารก็คืออันนี้ก็จะเป็นปีที่แปด ฉบับก็คือ issue นะคะ ฉบับที่สาม เป็นหน้า สองศูนย์เจ็ดถึงสองหนึ่งเจ็ดนะคะ แล้วก็อันนี้ก็คือเลข ดี โอ ไอ ถ้าในกรณีที่มีเลข ดี โอ ไอ ก็ใส่เลข ดี โอ ไอ นะคะ ดี โอ ไอ ก็เลื่อนลงมาด้านล่างนะคะ แล้วก็ใส่เลข ดี โอ ไอ โอเค เสร็จแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปก็คือการบันทึกรายการที่เราพิมพ์ลงไปนะคะ ก็ให้เราคลิกที่ตรงจุดนะคะ สีแดงตรงนี้นะคะ ต้องคลิกจากตรงหน้า new reference นะคะ ถึงจะ save แล้วก็ save นะคะ ก็คือจะเป็นรายการแบบนี้นะคะ วิธีดูก็คือว่าข้อมูลก็จะได้เป็นแบบนี้นะคะ ที่เป็นรูปแบบ เอ พี เอ สมมติเราอยากดู เอ พี เอ เจ็ด ก็เปลี่ยน เอ พี เอ เจ็ด นะคะ แล้วก็ choose โอเค ได้ เอ พี เอ เจ็ด มานะคะ แบบนี้ ในอีกกรณีหนึ่งที่รายการนะคะเป็นภาษาไทยนะคะ วิธีการใส่ในส่วนของชื่อเนี่ยก็จะแตกต่างกันออกไปนะคะ วิธีการก็คือเราจะต้องใส่เป็นชื่อวรรคนามสกุล แล้วก็ตามด้วยคอมมานะคะ ถ้ามีคนถัดไปก็ enter นะคะ ถ้ามีคนเดียวก็ไม่เป็นไรนะคะ จากนั้นก็ใส่ปี ปีอันนี้ใส่เป็นปีพศได้เลยนะคะ สอง ห้าสี่ห้า นะคะ แล้วก็ชื่อบทความนะคะ ชื่อวารสาร แล้วก็ volume ก็คือปีที่พิมพ์นะคะ issue ก็คือฉบับที่พิมพ์ แล้วก็เลขหน้านะคะ ห้าสิบถึงเก้าสิบเจ็ด ทำไมเราถึงจะต้องใส่เป็นคอมมาหลังนามสกุลนะคะ เพราะว่าในส่วนของ EndNote นะคะ เอ่อ เราจะทำให้ระบบเนี่ยโชว์ทั้งชื่อและนามสกุลของผู้แต่งชาวไทยนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะใช้นะคะในส่วนของคอมมานะคะให้อยู่หลังนามสกุล อันนี้ก็จะใช้ได้เหมือนกันกับในส่วนที่เป็นองค์กรนะคะ อย่างเช่น World Health Organization เราก็ใส่คอมมาหลังคำว่า organization นะคะ มันก็จะโชว์นะคะ ข้อมูลทั้งหมดของ World Health Organization นะคะ ยี่สิบสาม ชูสาม แล้วก็ pages ห้าสิบถึงเก้าสิบเจ็ด โอเค แล้วก็เซฟเหมือนเดิมนะคะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ กาญจนาแก้วเทพ โอเค เรียบร้อย เอ่อ ตอนนี้ในส่วนของ Mac นะคะ ก็ยังมี error อยู่นิดนึงนะคะ ก็คือ เอ่อ ในส่วนของชื่อวารสารนะคะ จะไม่เป็นตัวเอียงนะคะ อันนี้เดี๋ยวเราก็ไปปรับแก้ในส่วนของใน Microsoft Word นะคะ เพื่อที่จะได้ใช้งานได้อย่างถูกต้องตามรูปแบบต่อไปนะคะ